หลับใน
นอนหลับมาเมื่อกี้พี่แบงค์ สวัสดีครับ มีโน้ตอะไรไหม ไม่มี จ๊ะเอ๋ นี่ พี่แป้งเป๋อแป้งของเรานะครับไปไปเด็กแซบนี่สรุปพี่เชื่อแล้วนะว่าข้าวผัดไข่เค็มไม่ใช่ไข่หวานขอบคุณสำหรับกุหลาบในไลฟ์นะ ครั้งหน้าขอเป็นม้าหมุนหรือชิงช้าสวรรค์ก็ได้ครั้งหน้าอาจจะ ไม่ได้เข้าไปเยี่ยมนั้น อาจจะเพราะว่าเข้าไปมีแต่ดอกกุหลาบที่ส่งให้ เห็นของเล่นแล้วคิดถึงจังเลยส่งมาให้มีคนดูแลไปเยอะแล้วพี่เลยขอดูแลบักยักษ์นะ บัตรพาบักยักษ์ไปเสริมหล่อเวลาพาบักยักษ์ไปเสริมหล่อถ่ายรูปอวดกันบ้างนะขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับบัตรสัมมนาคุณ นี่บัตรล้างรถ
บัตรล้างรถ
จากคาร์วอช นี่100 ครั้งเลยทีเดียว
3 ครั้ง
3 ครั้งเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการล้างรถ
แล้วก็
ในครั้งนี้
ผลไม้
แล้วก็มีผลไม้นี่เยอะแยะ
ค่ะ ใส่กางเกงขาสั้น ใส่กางเกงขาสั้นอยู่
อันนี้ก็ให้เราลองเล่นแล้วก็มีกล้วยมีแอปเปิลมีเลมอน มีบักซีดาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองบิดเล่นเพราะว่าเมื่อวานก็บิดเล่นจนเหนื่อยมากเลย
ไหนแอปเปิลเหรอ
แต่ นี่แอปเปิล pineapple
เฮ้ยสำเนียงเขาได้อ่ะ
ผมเป็นคนภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
เอากลับมาให้เหมือนเดิมได้ไหมล่ะเอา
อย่างนี้นะดีอยู่แล้วที่เป็นเธอ
ไม่น่าเลย เอาแล้ว ไม่น่าเลย
ดีอยู่แล้วเป็นคนธรรมดาที่แสนจะพิเศษ
เอา
ใดๆทั้งนั้นไม่น่าได้เดี๋ยวต้องลองเล่นดูนะครับขอบคุณมากๆนะคะพี่แป้งเปิดดูแลตัวเองด้วยนะครับก็ฝากดูแลแม่ตาลด้วยนะคะแม่ตาลแก่แล้ว แม่ตาลแก่แล้ว